ครับ สถานการณ์ตอนนี้เป็นจั่งใดน้อ แต่ละคนแต่ละท่านรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องการอยากจะจัดตั้งรัฐบาลก็บ่สำเร็จนะครับ แต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายก็ตอนนี้เพื่อไทยรู้สึกว่าเดินไป ก็คือสิไปเจอทางตันคือเก่านะครับ ผมอยากจะบอกเพื่อไทยนะครับ ว่าถ้าจัดตั้งบ่ได้ ผมอยากจะบอกหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ ออกมาซะ เป็นฝ่ายค้านเลยนะครับ ไอ้คำสัญญาต่างๆ MOU ต่างๆ จบไปแล้ว ผมคิดว่าสมควรจบ คุณออกมาเป็นฝ่ายค้านเลยนะครับ ประกาศ น่าสิเหมาะกว่าในสถานการณ์แบบนี้นะครับ ผู้ใดต่อสู้คุณก็สมควรหยุดได้แล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่ประชาชนอิ่มกับความขัดแย้งแล้วนะครับ ความขัดแย้งมามากมายเหลือเกินที่ผ่านมา คุณจะมาอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งนี่บ่ได้นะครับ ผมคิดว่าในฐานะที่เป็นประชาชนชาวศรีสะเกษที่เลือกเพื่อไทยมา 10 กว่าปีมาแล้วนะครับ ตั้งแต่คุณทักษิณมา ผมว่าสมควรออกมาเป็นฝ่ายค้านซะ บ่จำเป็นจะต้องไปกระเสือกกระสนที่ไปจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ประกาศเลยนะครับ จะออกมาให้เพื่อไทย ให้ก้าวไกลเข้าสู่ไป ให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าสู่ไปก็เรื่องของเขานะครับ ถ้าอยู่แบบนั้น ผมว่าน่าสิมีความสุขกว่านะครับผม